ตัวเบ้อเร่อเลยทุกคน
โอ้โห
สามสี่ตัว
มาเป็นพวง นี่ทุกคนโอ้โห สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็มาตกปลานี่ทุกคน พอได้ นิดหน่อย สองตัวใช่ไหม
สาม
สาม นี่ ลมบังแดด มีลมบังแดดทุกคนนี่ถือว่าไม่มีแดดเนาะ
ไม่ค่อยมีแดดเพราะว่าเมื่อคืนฝนตกทั้งคืน
เมื่อคืนฝนตกทั้งคืน
ฝั่งนู้นก็จะมีลุงกับป้ามาหาเหมือนกัน
นี่ฝั่งนี้ก็จะมีนะทุกคนไม่ใช่ว่ามีแต่เราฮึบ
ใช่
ตกกันคนละฝั่ง
ใช่เพราะว่าคนแถวนี้เขาจะรู้ว่าไม้นี้ปลานิลเยอะ
รอลุ้นกันดูว่า จะเข้าไหม แต่ก็พอได้เข้ามา นิดหน่อยนี่เข้ามา สองตัวสามตัว โอ้ยมาแล้วทุกคนโอ้ยตัวใหญ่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  โอ้ยตัวใหญ่เลย โอ้
ตัวเบ้อเร่อเลยทุกคน
โอ้โห
บักแอบเลย
ตัวไส้ใหญ่
โอ้โห เฮ้ย
กี่คัน
โอ้
สายแบบกำลังกำลังสวย
กำลังทอด เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเอาแล้วเอาแล้วคันกลางทุกคน
ทุกคน เห็นแล้ว
คันยาวคันยาว คันยาวทุกคนฮึบ ฮึบอืม
มาลุ้นกันว่าจะได้ตัวใหญ่ไหม
สองตัว
สองตัวแต่เป็นไซส์น้อย
นี่ทุกคนสองตัว เอาอีกแล้วทุกคนเอาปุ๊กลุกจัดการเลย อุ้ย คันยาวคันยาว ฮึบ โอ้โห มาอีกแล้วมาอีกแล้ว เหมือน มีตัวเล็ก ฝั่งนู้นก็มีนะนะมาตกปลาเหมือนกันนู้น ฮึบ โอ้โห ไหน ตัวสวย
มีแต่ไซส์นี้
มา มาอีกหนึ่ง มาอีกแล้วปึ๊บโอ้โห
โอ้โหดูปลาย ดูปลาย โอ้โหสามสี่ตัว
มาเป็นพวง นี่ทุกคนโอ้โห สามตัว เข้าอีกแล้วทุกคนคันยาวคันยาว หมาเป็นพวงเลย โอ้โห
ไอ้ตรงปลายเกือบหลุด
นี่ทุกคนมาเป็นพวงเลย
น่าจะแค่มากินอาหาร สามตัวเหมือนเดิม
โอ้ย นี่ทุกคน
ปลาที
สามตัวอีกแล้วสามตัว
ฮะ
เด็กขันแดง หุย
โอ้
สายสวย ทุกคนเรามีแขกมาเยี่ยมด้วยนะ เพราะไง เรามี
สักตัวไหม
สักตัวไหม โอ้ยมีแขกมาเยี่ยมด้วยมาเต็มเลย มาลองดูกันทุกคน ตัวนี้มาหนึ่ง ตัวนี้มาหนึ่งโอ้โหนึก
อันนี้ประมาณหนึ่งโอ้โห
โอ้ยตัวใหญ่อยู่ นี่ นี่ทุกคน
แต่ตัวนี้ใหญ่กว่า
นี่ครับผมทุกคนโอ้ยตัว ตัวใหญ่เลย ตัวใหญ่ๆเลยฮะ
น้ำมาใส่เนี่ย
สองคัน
เอาอีกแล้ว
สองคัน
อันยาวเพิ่งจะลงเมื่อกี้
อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่หุยไซส์นี้
ฮะนี่ทุกคน
ตัวเท่ากันเลย
ตัวเท่ากัน
ตัวเท่ากันเลย
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
สองตัว
สองตัว ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ตัวใหญ่ โอ้ ดูซิกี่ตัว โอ้ ตัวเดียวแต่เป็นตัวใหญ่
นี่
นี่
แต่เหมือน คันนี้ดึงอีกแล้วคันยาว
คันยาว คันยาวก็เริ่มเข้าอีกแล้ว
เอาเอาถือวะ
นี่นี่ โอ้ พอได้ พอได้
พอได้
ใช่ไหม
สองตัว นี่ทุกคน <laughs> ฮึบ ปุ๊บ โอ้โห มาโอ้โหโอ้โห นี่ทุกคนโอ้โห
เหมือนตรงนู้นเหมือน
เฟี้ยงลงไปเมื่อกี้เองนะ ฮึบ โอ้โห เฟี้ยงปุ๊บกินปั๊บเลยทุกคน โอ้ยสองตัว สองตัว นี่โห นี่ทุกคนโอ้โหฝน ดูนู่นเบ็ดอยู่นู่นเลย
หายร้อนทันที
โหแล้วแบบว่าหนักด้วยนะ แต่ปลาก็กำลังเข้าเรื่อยๆ ฝนก็ตก ไป พอได้มีร่มนิดนึงเนาะ
ใช่
แหม
ชื่นใจ
ชื่นใจ
มีโยกเบาๆโยกเบาๆ โยกเบาๆมากี่ตัวมาดูกัน มาตัวเดียว ยกเบาๆ
ไม้สุดท้ายทุกคน เดี๋ยวก็กลับบ้านละ ติดไหมมีแอบติดขึ้นมาไหม
มาดูกันโอ้โห
นาน นาน
สองตัว
ก็มีแอบติดขึ้นมา
มาแบบงงๆ
ผลงานรวมวันนี้ คือมันลื่นฝนตกแล้วว่ามันลื่นเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูกันว่ากี่โล
ใช่ ไป
ไป ปลาที่ได้กลับมานะ สามโล วันนี้ได้มาสามโล เดี๋ยวจะเอาตัวใหญ่ไว้ทอด ตัวใหญ่ได้มาสองสามตัว ไว้ที่เหลือก็ไว้ทำแดดเดียว ได้ประมาณนี้